ถ้าเด็กมายืนอยู่ถ้าใครไม่มีตังก็จะให้กินทุกคนนะเพราะว่าปกติเราก็จะทำแบบนี้มานานตั้งแต่เริ่มขายเลยก็ถือว่าเดี๋ยวเขาก็มาซื้อเรื่อยๆรักสายันน้อยๆจะให้นานๆ <laughs> ก็ขายลูกชิ้นมานี่ก็น่าจะ30 กว่าปีแล้วนะอยู่หน้าโรงเรียนเซนโยเหรอตั้งแต่ลูกสาวอยู่อนุบาล 3 จบม.6 จ้ะตั้งแต่มาเซอร์โรซา อ้าวสาวๆสั่งอะไรลูกอุ่นไฟได้นะจ๊ะอุ่นไฟได้ ไส้กรอกอย่างเงี้ยครับไส้กรอกอย่างเงี้ยเด็กๆจะชอบเป็นพิเศษเอ็นหนังหมูนี่ก็ใช้ได้อยู่ โอ้ส่วนมากก็จะมีลูกค้าประจำนะครับบางคนก็บอกโอ้หนูกินตั้งแต่หนูอยู่หอพักเดี๋ยวนี้หนูรับราชการแล้วจำหนูได้ไหมเนี่ยบางคนก็พาลูกมาเรียน ถ้าสมัยช่วงที่ไม่มีโควิดเราก็จะตั้งโต๊ะเพราะช่วงนี้เป็นมันโควิดเนาะเราก็เลยต้องให้ทุกคนก็ใส่ถุง ถ้าช่วงเมื่อสมัยก่อนที่ตอนจอดอยู่ประตูนู้นเห็นไหมคนก็จะมายืนออกันเต็มยิ่งขายคนเดียวหูสนุก ถ้าเด็กมายืนอยู่ถ้าใครไม่มีตังก็จะให้กินทุกคนนะเพราะว่าปกติเราก็จะทำแบบนี้มานานตั้งแต่เริ่มขายเลย อย่างเด็กมาซื้อนี่มีแต่เกินไม่มีขาดขายลูกชิ้นยามเวลาว่างลุงก็จะไปเยี่ยมผู้ยากไร้บ้างก็เลยลุงก็ไม่ค่อยซีเรียสอะไรนักหนา เดี๋ยวเขาก็มาซื้อเรื่อยๆรักสายันน้อยๆจะให้นานๆ <laughs> ลุงชัยลูกชิ้นปิ้งครับแน่นอนครับอร่อยครับอร่อยครับสุดยอดสุดยอด